บอกว่า ถ้าเกษตรกรเลี้ยงลูกสัตว์แล้วโตเท่านี้เนี่ยเขาจะให้เงินเกษตรกรเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าเป็นเป็นเสมือนการการจ้างให้ดูแลสิ่งนี้
อืมอืม อืม อืม ดังนั้นมันอยู่ที่เรื่องของความเข้าใจ
ค่ะ
ใช่ไหมคะเข้าใจให้ถูกต้อง
ทีนี้ทีนี้ ใช่ค่ะว่าว่าว่าเป็นไอ้ส่วนนั้นคือสินทรัพย์ของบริษัท
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องระบบประกันตลาดเนี่ย
อืม
ถ้าสินบริษัทส่งของให้เกษตรกรนะคะ
ค่ะ
ส่งลูกสัตว์หรือว่าส่งอาหารให้เกษตรกรปุ๊บ
อืม
สินทรัพย์เป็นของเกษตรกร พอสินทรัพย์เป็นของเกษตรกรปุ๊บเนี่ยเกษตรกรจะทำอะไรก็ได้ละขึ้นอยู่กับเขาเขาจะไปให้ญาติให้อะไรพวกนี้ก็ไม่มีใครว่าเพราะเราบอกว่าเราจะรับซื้อคืน
ค่ะ อืม อืม
ในราคาเท่านี้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หรือว่าอันนั้นอันนั้นคือประกันราคาแล้วก็ประกันตลาดเนี่ยจะบอกว่าราคาขึ้นลงในตลาด
อืม อืม
ซื้อตามราคาขึ้นลงแต่ว่าจะเป็นส่วนรับซื้อคืนให้เพราะฉะนั้นในเรื่องประกันราคากับประกันตลาดเนี่ยที่สินทรัพย์เป็นของเกษตรกรเกษตรกรสามารถจัดการได้ได้เอง
อืม อืม อืมดังนั้นสิ่งที่เกษตรกรจะต้องมีก็คือต้องเพิ่มเรื่องของความเข้าใจในตรงนี้เข้าไปความรับรู้ตรงนี้ว่าในข้อสัญญาเนี่ยมันคือยังไง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อในเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ
ท่านเป็นคนดีหรือเปล่า ถ้าเป็นคนดีมาที่เบนซ์ทองหล่อ ที่นี่คนดีขี่เบนซ์ไม่ต้องดาวน์คันนี้เก๋งตู้เวียโน่มาใหม่ ตัวเล็กแต่ราคาใหญ่หรูหราสะดวกปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์ เบนซ์วีโต้มาใหม่ คันใหญ่แต่ราคาเล็กแค่ สองล้านกว่าบาท มีซันรูฟด้วย สปรินเตอร์ ยี่สิบ ที่นั่ง คันยิ่งใหญ่ราคายิ่งเล็ก ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
เพราะป่าคือบ้านแหล่งกำเนิดของทุกสรรพสิ่ง กลุ่มบริษัททรูจึงร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชขอเชิญชวนเยาวชนไทยและประชาชนทั่วไปร่วมหวงแหนบ้านของเราและเผยแพร่ความสวยงามและความสำคัญของธรรมชาติสัตว์ป่าป่าไม้โดยใช้ภาพถ่ายเป็นสื่อกับการประกวดภาพถ่ายอนุรักษ์ธรรมชาติสัตว์มีค่าป่ามีคุณประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและถ้วยประธานสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์พร้อมเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า สี่แสน บาทและสิทธิพิเศษท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติหรือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทั่วประเทศ ส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายนนี้ ติดตามกติกาและรายละเอียดการประกวดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูปลูกปัญญา ดอท คอม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ True ปลูกปัญญาแคร์เซ็นเตอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด สอง ห้ สองเก้าห้าห้า ปลูกความรู้ ปลูกความดี ปลูกใจรักสิ่งแวดล้อม ทรู ปลูกปัญญา
ผลการตรวจร่างกายของคุณ สรุปว่า
ประกันไม่มะเร็งมีคืนจากไทยประกันชีวิต ตรวจพบมะเร็งทุกระยะรับทันทีสูงสุด หนึ่งล้านบาท ให้เงินชดเชยนานถึง สามร้อยหกสิบห้า วัน
คุณไม่เป็นมะเร็งครับ
ที่สำคัญไม่เป็นมะเร็ง เราคืนเบี้ยปีสุดท้ายให้ ประกันไม่มะเร็งมีคืน สมัครง่ายไม่ต้องตรวจสุขภาพ โทร ศูนย์สอง สองหกเก้า เก้าแปดเก้าแปด หรือติดต่อตัวแทนไทยประกันชีวิต ไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทย
กลับมาคุยกันต่อนะคะเรื่องของเกษตรพันธสัญญาที่จะมาช่วยกันพัฒนาภาคการเกษตรของไทยนะคะอาจารย์คะเมื่อกี้เราคุยกันถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยในระบบของเกษตรพันธสัญญาเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เกิด เขาเรียกอะไรแนวทางเกษตรยั่งยืนได้โดยการที่คู่สัญญาคือเอกชนกับเกษตรกรเนี่ยควรจะเป็น คู่หุ้นส่วนหรือแบบ partnership กันตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ทราบว่ามีไหมคะที่ผู้ประกอบการทางภาคธุรกิจเองเนี่ยเขาสนใจที่จะทำแนวทางนี้หรือมีบริษัทไหนที่เริ่มทำแนวทางนี้กันบ้างแล้ว
เอ่อเท่าที่สัมภาษณ์มานะคะก็คือไปไปสัมภาษณ์บริษัทเนี่ยหลายบริษัทแล้วก็เราสัมภาษณ์เกษตรกรของเขาด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แนวทางของทั้งสองส่วนเนี่ยก็จะตรงกันก็ยกตัวอย่างคือถ้าเป็นเรื่องดีๆนี้เราก็กล้าเอ่ยชื่อเหมือนกันนะคะเช่น ซี พี ก็ทำ
อืม
เบทาโกรแล้วก็ กำแพงแสนคอมเมอร์เชียลนะคะบริษัทแปซิฟิกนะ
อืม อืม
อันนี้ยกตัวอย่างนะคะก็จะมีอีกหลายๆบริษัทอย่างมิตรผลเนี่ยก็ก็เริ่มมีแนวความคิดอย่างนี้ขึ้นมา
อืม